สวัสดีค่ะ ชื่อธนพรบุตรดีคงนะคะ อยู่จังหวัดมหาสารคาม มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในตลาดนะคะ ดิฉันมีอาการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบมานานมากค่ะ เป็นเรื้อรังมาเป็นปี2ปี แต่ที่เป็นหนักๆก็คือเป็นติดต่อกัน4 เดือนเลยค่ะ ดิฉันไปหาหมอเฉพาะทางก็ไปนะคะ หมอนัดไปทานยา หมอนัดไปอุลตราซาวด์ หมออุลตราซาวด์ให้ก็บอกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็เอายามาทานแต่ก็ไม่หาย ฉีดยาให้ก็ไม่หาย ก็ไปอีก เจอหนักๆเข้าคือปวดมากๆเลยค่ะ ปวดกระเพาะไปปวดกระเพาะปัสสาวะเวลาปวด เวลาเราปวดปัสสาวะนี่ จะปวดมาก ปวดจนเหมือนอวัยวะข้างในของดิฉันจะหลุดออกเลย ไม่ได้ปวดธรรมดา ไม่ได้ปวดเหมือนเราเป็นกระเพาะปัสสาวะธรรมดานะดิฉันนึกว่าดิฉันเนี่ย ดิฉันคิดว่าดิฉันคงเป็นอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ไปหาหมอนี่ติดต่อกันอยู่4 เดือนไม่หาย แฟนก็เลยเห็นทรมานมาก แฟนก็เลยไปดูใน Google เผื่อว่าจะเจอสินค้าอะไร สินค้าที่เป็นพวกสมุนไพรอะไรแบบเนี้ย ให้ก็เลยมาเจอเนี่ยค่ะ ฟาลิเซียX เนี่ย ฟาลิเซียX ทำให้ดิฉันมีชีวิตดีขึ้นมาตอนนี้ คือแต่ก่อนดิฉันไปไหนมาไหนไม่ได้เลย ต้องใส่แพมเพิร์สใส่แล้วก็ฉี่ไม่ออก ปัสสาวะไม่ออกก็ต้องถอด เข้าห้องน้ำนี่รถจอดตรงไหนดิฉันเข้าตรงนั้น เพราะว่าปวดมาก เวลาปัสสาวะกลับมาแล้วต้องมานอนปวดอีก ไม่ใช่ว่าปวดเฉพาะช่วงปวดปัสสาวะนะ ปวดตอนปัสสาวะกลับมาแล้วนี่ยังปวดเป็นครึ่งชั่วโมงถึงหาย กินยาฉีดยาหมอเฉพาะทางทำให้ฉีดให้ก็ไม่หาย ดิฉันก็เลยลองตัวเนี้ย ค้นไปพบอยู่ใน Google เนี่ย ลองเนี่ย ฟาลิเซียX เนี่ย ลองมาทานดู สั่งครั้งแรกสั่งเป็นชุด ซื้อ1แถม ซื้อ2แถม1สั่งมาชุดหนึ่งก็เลยลองทานดู ทานกระปุกแรกก็รู้สึกว่ามีความปวดนี้ลดลง ลดลงนิดนึงก็ทานมาเรื่อยๆ ปุกที่2ก็ความปวดลดลงก็ทานมาเรื่อยๆ พอปุกที่3ความปวดนี้ไม่มีเลยนะคะ แต่ว่ายังเหลือแสบๆอยู่ ก็เลยสั่งอีกชุดที่2ชุดที่2นี่ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นความแสบก็เหลือนิดนึงแต่ว่าความปวดไม่มีแล้วค่ะ ความปวดนี่ลดไม่มีเลย ตอนนี้คือความปวดไม่มีแต่ดิฉันก็จะทานอีก ดิฉันจะสั่งมาทานให้จนกว่าร่างกายของดิฉันจะหายเป็นปกติค่ะ ฟาลิเซียX ช่วยชีวิตดิฉันให้กลับมามีชีวิตชีวา ให้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนชาวบ้านเขาได้ ลองดูนะคะ คนที่เป็นมากๆเหมือนดิฉัน เขาจะช่วยได้จริงๆค่ะ